แม่ลิเดียโผล่แสดงตัวหลังลูกสาวน้องเดมี่แอบหยิกใหม่ดาวิกากลางงานต้องบอกเลยว่าเอ็นดูหนักมากล่าสุดลิเดีย ศรัณย์รัชต์โผล่แสดงตัวหลังลูกสาวน้องเดมี่แอบหยิกใหม่ดาวิกากลางงานอีเวนต์ล่าสุดทางด้านใหม่ดาวิการ่วมงานเปิดตัวภาพยนตร์อวตารในรอบ สิบสาม ปีของการกลับมาภาค สอง โดยยังมีเหล่าคนดังอาทิลิเดีย ศรัณย์รัชต์พร้อมสามีแมทธิวดีนและลูกๆทั้งสองคนน้องดีแลนน้องเดมี่และงานนี้ได้เห็นโมเมนต์ที่ไม่รู้ว่าจะขำหรือสงสารก่อนเมื่อได้มีการถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีแต่มีการแชร์กันในโลกออนไลน์ว่าทางด้านใหม่ดาวิกาโดนมือปริศนาหยิกแขนกลางงานอีเวนต์ก่อนเฉลยเป็นใครทำโกรธไม่ลงโดยมือปริศนาหยิกแขนใหม่ดาวิกาก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นมือของน้องเดมี่นั่นเองจ้าที่อาจจะอยากเล่นกับพี่สาวคนสวยโดยงานนี้ทางด้านใหม่ดาวิกาได้ออกมาโพสต์รูปภาพพร้อมกับเล่าว่าแล้วประเด็นคือแขนข้างที่พี่ใหม่เพิ่งไปฉีดวัคซีนกันบาดทะยักมาอย่างปวดเป็นดาววิจะต้องเข้มแข็งขนาดไหน ฮ่าฮ่าฮ่าทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ฮาสนั่นเลยทีเดียวว่าน้องเดมี่คงจะต้องหมั่นเคี้ยวพี่ใหม่ดาวิกาแน่ๆเลยซึ่งงานนี้ทางด้านลิเดีย ศรัณย์รัชต์โผล่แสดงตัวหลังลูกสาวน้องเดมี่แอบหยิกใหม่ดาวิกาโดยทางด้านลิเดีย ศรัณย์รัชต์เข้ามาคอมเมนต์เอาว่าฮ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 ่าเดมี่อยู่ๆก็มันเคี้ยวขอขอบคุณภาพไอจีดาวิกาโฮเน่ลิเดีย ศรัณย์รัชต์ภาพแหล่งข้อมูลข่าว ทีนิวส์ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ